ให้ขึ้นไปเนี่ยเกรซนี่คือไปแล้วก็อย่างนี้เลยนะ
ประตูระบายน้ำแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยน้ำมันไหลมาแรงมากแล้วมันเป็น มันเป็นไอ้แอ่งแน่เลยแล้วก็ถึงระบายน้ำ เครื่องระบายใหญ่มาก
นางเอกมิวสิก ทั้งหลาย
มาที่คุ้มมาก
คุ้มไหม
เลยเนี่ย
คุ้มไหม ยูทูบเบอร์
จะเปิดประตูระบายน้ำให้ใครเลย
อ่ะก็ก็จีนัก
ก็จินะ
เออ
ภาษาฝรั่งเศสก็จินะอยู่ทางภาคใต้ของ
ฝรั่งเศส อยู่ไม่ไกลจากเมืองคาน
ยูทูบเบอร์
จะเปิดประตูน้ำระบายน้ำให้แล้ว
มันน่าจะระบายน้ำเนาะ
ใช่
โอ้พอเปิดพอเปิดแล้วมันก็จะไหลลงมานี่
เออ
ใช่
เหมือนเขื่อนนะเนาะ
ไป ไปพอฉด
ฝนมาอีกแล้วนะคะฝนมา
มาแล้วค่ะทันไหมเนี่ย
ฝนตกค่ะเมเทโอบอกไว้แล้ว ดูทางเดินค่ะ